ไม่ได้ไปไหนเลยลูก อู้น้องแมวน่ารักจัง น้องแมวพะนะ อันนี้แมวใช่ไหมนี่น้องแยม โอ้มันโอ้ว้าวว้าวว้าวมันน่ารักแท้ ยกล้อพร้อม <laughs> ชีวิตมาก อ่ะ มื้ออื่นค่อยกดบ่ได้ติค่ะ กดมื้อนี้โลดค่ะ สวัสดีพี่แขกจ้ะค่ะ สวัสดี พี่วนิดาจากพี่ส้มนะคะ สวัสดีค่ะ พ่อถามว่าจะไปไหนก็เลยบอกว่าจะไปซื้อผักคะน้า จัดไปค่ะลูก ติดตามแล้วครับผมขอบคุณนะคะพี่ทีท็อป พี่ทีท็อปฝากไปให้กำลังใจพี่ๆน้องๆในนี้ด้วยนะคะ พี่ทีท็อปสวัสดีค่ะ เพื่อนเข้าไปบ่ได้ตีค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ อ่ะ พี่เปิดไว้เหมือนเดิมนะน้องปุ้ยโอเคค่ะ โอเคค่ะพี่ตู้ขอบคุณนะคะ ก็เลยพูดว่า จะมานะอะไรพ่อเป็นพ่อเองนะเนี่ย เอา ถ้าเจ๊กุ้งกลับไทยจะเรียนเชิญที่บ้านหมูหันกันบนไร่จัดไปนะคะ ไปแน่นอน <laughs> ไปแน่นอนนะคะ อยากจะไปถ่ายคลิปนะคะ อยากจะไปถ่ายคลิปไปเจอพี่ๆหลายๆท่านด้วยนะคะ อยากจะไปเจอเดี๋ยวจะหอบเอาเหล้าขาวไปฝากพี่แขก <laughs> นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ <coughs> พี่ทีตาบอกว่าครับผม ชนแก้วจ้ะค่ะพี่ส้มคนงามมาสั่นพี่โทษเด็กพี่โทษกับกงแล้วทีเนี้ยมดแดงน่ารักขอบคุณค่ะพี่ทีท็อป คอยอ่านข่าวคอมเมนต์ว่าหมูหันได้ไหมพี่ส้ม ไปด้วยกันนะคะ คงจะสนุกน่าดูไหม อยากไปอยากไป ว้าวมวนสวัสดีคุณปุ้ยคนสวยน่ารักครับ สวัสดีค่ะพี่ชาย พี่ชายขึ้นหรือยัง พี่ชายจะขึ้นไล่ไปจ้ะ ยังไม่เห็นขึ้นหน้าฟีดเลย พี่ชายขึ้นไลฟ์หรือยังคะ เห็นแต่พี่บุญเกิด สายรถจกนะคะ อยู่บ้านตาศักนะ โอเคค่ะ พี่กุ้ง โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะให้กำลังใจตาศักนะ ตาศักลงคลิปปุ้ยก็มีโอกาสได้แวะไปบ้างนะคะ น้องปุ้ยเล่าข่าวพี่หิ้วไปเองมาสันพี่ส้มว่าจัดไปค่ะ <laughs> เดี๋ยวปุ้ยเอาของอุบลไปให้ชิมนะ มันมีหลายจังหวัดนะพี่ส้ม เดี๋ยวลองชิมของอุบลดูนะคะ มีตัวผู้ตัวเมียด้วยมดแดง ใช่ค่ะนะคะ หาขวดเบียร์บ่เห็นค่ะซุกดีหลายแมวว่าซั่น พี่ทวดเดี๋ยวพี่ทวดก็เอาเหล้าขาวไปซุก เอ้ยเอาเบียร์ไปซุกนะคะ เดี๋ยวนะ จอด ไว้ข้างรถจกด้วยจ้า ฮอดไสแล้ว <laughs> พี่ปุ้ยลงไลฟ์กี่ทุ่มนะคะ ตอนเนี้ย1ชั่วโมงแล้วนะ เข้าสู่ชั่วโมงที่2นะคะ พี่ปุ้ยลงไลฟ์ช่วงประมาณ4ทุ่มหน่อยๆนะคะ พี่ชายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชาย พี่ปุ้ยลงไลฟ์กี่ทุ่มนะ ประมาณ4ทุ่มเจ็บกว่าการจากลา คือถอยออกมาแล้วเหยียบตะปู ไม่มีแฟนแขนก็ว่างเปล่าปลาเก๋าอร่อยดีอ้าวงง โอ้ยอย่างของเจ้านี่ ไปด้วยหมูหันนะ ไปเพื่อนนี้นะ ไปกินหมูหันกัน หมูกำลังหันเลยตอนเนี้ย <laughs> น่าจะกำลังพอดีกิน ยังครับ อีกหน่อยน้องก็จะขึ้น โอเคค่ะพี่ชายนะ ถ้ายังไง แจ้งเด้อตอนนี้อยู่บ้านรถจกนะคะ อยู่บ้านพี่บุญเกิด ฮอดแสนแล้วเนี่ย อีกหน่อยก็จะขึ้นอันนี้สวัสดีนะคะ พี่ส้มสวัสดีทักทายนะ ซุกตัวเองนี่แหละค่ะ เมาแล้วก็หาพอเห็นมีคนสุกถวดตอนแน่ๆแม่นบอสวัสดีค่ะพี่ชายเอบีจากเพื่อนนี้นะคะ สวัสดีทักทายกันนะคะทุกๆคน 11ดวงตากับ28ไหลปังมาก จะถึง30ไหมนะพี่หลังบ้านเนี่ย พี่หลังบ้านไม่ทำงานเลยอะ <laughs> หนูนอน4ทุ่มนะคะบางทีก็5ทุ่มค่ะโอ้โหหนูหัดนอนไวๆนะลูกพรุ่งนี้ต้องไปเรียนอีกนะ สวัสดีทักทายนะคะ สวัสดีทักทายนะคะ ขอบคุณนะที่เข้ามาให้กำลังใจ พี่บัวแดงถือปืนฉีดน้ำไปไหนต่อเนี่ย พี่วนิดา <laughs> โอ้29แล้ว ปังมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆหลังบ้านค่ะ ปังมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจน้องๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวจะตัดเป็นไฮไลท์ไปลงด้วย